สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะ ได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปิด การสร้างรายได้นะครับใน YouTube นะครับนะโดยการเปิดสร้างรายได้ จาก Affiliate ทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้ท่านเข้าไปที่ช่อง Google Studio ของท่านก่อนนะครับนะโดยการคลิกตรงรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ไปตรง YouTube Studio นะครับคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนนะครับนะเลื่อนตรงนี้นะครับนะ เลื่อนตรงนี้มาที่การสร้างรายได้นะครับการสร้างรายได้ คลิกไปนะครับ หากช่องท่านนะครับมีมีคุณสมบัตินะครับสามารถที่จะสร้างรายได้จาก Affiliate ได้นะครับมันจะมี ให้ท่านคลิกเข้าไปตรง คำว่า Shopping ตรงนี้นะครับ Shopping ตรงนี้ การสร้างรายได้นะครับจาก Affiliate นะครับมันก็จะมี ตัวขึ้นมาให้เราเปิดใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเปิดใช้งานร้านค้านะครับสร้างร้านค้านะครับ แล้วก็เชื่อมเข้าไปครับ กับ YouTube นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Affiliate นะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่า Affiliate คืออะไรนะครับ Affiliate ก็คือการ การเป็นนายหน้านะครับนายหน้าขายสินค้าแล้วก็ รับนะครับนะเราจะได้รายได้นะครับจากการเป็นค่านายหน้านะครับจาก จากผู้ขายนะครับนะเสร็จแล้วท่านก็มาคลิกเปิดนะครับนะเปิด ตัวนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับนะที่ เขาแนะนำนะครับว่า Shopping Affiliate คืออะไรนะครับท่านก็ลองเปิดดูนะครับนะ ท่านก็เลื่อนมานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ลองอ่านดูนะครับ เสร็จแล้วท่านก็คลิกนะครับนะดำเนินการต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อตกลงนะครับเกี่ยวกับโปรแกรม Affiliate นะครับที่ YouTube มีให้นะครับนะเป็นข้อตกลงที่เราต้องทำนะครับ เราก็เลื่อนนะครับแล้วก็อ่านดูนะครับศึกษาดูนะครับศึกษาดูนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ ถ้าตกลงนะครับจะทำนะครับนะก็ให้ท่านติ๊กตรงยอมรับนะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้าร่วมโปรแกรมนะครับ เข้าร่วมโปรแกรม พอมาถึงหน้าหน้าตานะครับนะตรงนี้นะครับนะมันก็จะเป็น มีเมนูขึ้นมาให้เราจัดการผลิตภัณฑ์นะครับที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ อันดับต่อไปก็คือเราต้องทำการจัดการ เชื่อมต่อนะครับนะกับร้านค้าที่เรามีอยู่นะครับก่อนนะครับ ก็ให้ท่านมาคลิกตรงคำว่าเชื่อมต่อนะครับนะเชื่อมต่อ ซึ่งตอนนี้ร้านค้านะครับที่เราสามารถสร้างได้นะครับ ก็จะมีของ Food Wall นะครับนะหรือของ Shopify ก็ได้นะครับ หรือ Space Shop ก็ได้นะครับ หรือของ Spring ก็ได้ ทีนี้ หรืออาจจะมีร้านใน ร้านอื่นๆเข้ามานะครับ ท่านก็สามารถที่จะเลือกนะครับนะ เลือก ร้านนั้นๆนะครับนะแล้วก็กดปุ่มดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมร้านเข้าไปนะครับนะ เชื่อมร้านเข้าไป อันนี้ก็เป็น ที่มาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการ เปิดการใช้งานนะครับนะ YouTube Affiliate นะครับ เพื่อสร้างรายได้นะครับ คิดว่าร้านนะครับ ต่อไปก็คงจะมีขึ้นมาเพิ่มมาอีกนะครับนะโดยเฉพาะในประเทศไทยของเรานะครับ ก็คอยดูกันต่อไปนะครับสำหรับวิดีโอต่อไปนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการเชื่อมร้านทำยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ